นะครับ เข้าชม
พี่น้องผมจะไปหาเรื่องข้าว แท้ ทำไม วิชาชีพ นักเลงเขาเก่งเลย ช่วงนี้ทำได้ทุกอย่าง คนที่หัวใจไม่ปกติทำอะไรก็ทำได้ โดยที่ เราไม่คาดคิดว่าเขาจะกล้าทำ นะครับ ช่วงนี้ เป็นแปลกๆเนาะ
มาครับพี่น้องครับนะฮะพ่อชาลี
กับตา
อยู่ที่ประจำการที่ซุ้มโกเบตอิ่มคุ้มเต็มคำนะครับ
โกเบตครับขนมปังโกเบตครับ
กับพ่อชาลีครับประจำการอยู่ที่โกเบตนะครับ ครับผม
ทางนี้ขนมปังโกเบตพ่อชาลีไอ้หนุ่ม3,000 ปี พระเอกเก่าไอ้เท่าทารก อยู่ตรงนี้นะครับที่ขนมปังโกเบตอิ่มคุ้มต้นคำ
มาทักทายผู้ใดมาแล้วครับมาทักทายพ่อชาลีได้นะครับที่ ซุ้ม
ข้อที่เขาหน้าประตูข้อที่ซื้อพัดซื้อตั๋วเนี่ยทักทายครับพ่อชาลีก่อนถ่ายรูปถ่ายภาพหน้าประตูได้ อีกจักหน่อยไม่ใช่นกน้อยกาสิมามั่งหมื่น เนาะ ก็บ่แน่ดิ น้องแป้งนัทธิดาบางทีก็มา คุณแม่นกน้อยน้องวิ บุญหลงมงคลพร น้ำอ้อยเสียงอีสาน พระเอกนางเอกของเฮา แต่งตัวอยู่คนลงคนบ่ทันแล้วไง คนกินข้าวกินน้ำมื้อนี้ลาบหมูได้อยู่ขั้วเฮา ขั้วเสียงอีสานลาบหมู
แซ่บปะครับพ่อ
ลาบหมูแซ่บ ให้ก็ลาบไก่ <laughs> ลาบไก่มันมอมันไก่ดีแล้ว พาลังมือใส่ลาบไก่ใส่หนังหมูไหม โอ้ของทายอยู่ดิกินแปลก
เมนูพิสดารป่ะครับพ่อ
เมนูพิสดาร
ไม่สิละมันจะมาจำเจนะพ่อเนาะ
มันก็จำเจเนาะ มันคือหมายความว่าโอ้ได้กินสองอย่างอ่ะ
ใช่
ได้กินสองอย่างอ่ะรสชาติที่ อร่อยจริงๆครับ
อันนี้ต้องชื่นชมแม่ครัวเรานะครับ
แม่ครัวเราเลยโอ้
มีความคิดที่ create
ขึ้นได้จังไหนวะที
ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครนะพ่อ นะครับมาเยี่ยมชมนะครับบูธโกเบตของเราได้นะครับกับพ่อชาลีนะครับ
บ่ใช่กันดิกูจะขี่ไปไหนรู้ดีเรา
นี่ก็จะเป็นทางเขาวัดครับพี่น้องครับทางเขาวัดนะฮะ นะครับทางเขาวัดเป็นวัด บ้านแดงนะครับวัดบ้านแดงนะครับ มาเด้อพี่น้องมาให้กำลังใจทีมงานเสียงอีสาน นะครับ
เปลี่ยนน้ำเราอยู่
วัดบ้านแดง วัด ชื่อวัด เขามาในเลี้ยวเขามาในหมู่บ้านนะครับ เกือบสุดบ้านเลยทีเดียวนะครับพี่น้องเกือบสุดบ้าน วัดบ้านแดง นี่นะครับ วัดอินทรารามบ้านแดงธาตุนะครับ วัดอินทรารามบ้านแดงธาตุ นะครับ ทีมงานเราทำการแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ ไปไปมาเด้อ
น้องก็มาซื้อของกินนะครับ
ขณะนี้ด้านในกำลังจะทดลองไมค์ ทดลองทดสอบลองเสียง ครับผมทดสอบลองเสียง
ทดสอบระบบแล้วนะครับ ในส่วนของศิลปินรับเชิญนะครับ ก็ได้เริ่มทดสอบระบบแล้วนะครับ
รับรองว่า
หัวเจ้าเหมือนมองที่อยู่นำกัน
โอ้พี่น้องอ้อยนะครับ
ปัญหาเข้ามาร้องทัน ยันเจ้าไว้วัน กันเด้อ
แค่เห็นหน้าคนดี น้องก็เศร้าเมื่อยบ่แพ้เรื่องใดบ่เคยย่านดอกปัญหาน้อยใหญ่
อาจารย์นักดนตรีสุดหล่อของเรานะครับ
ให้พอ
ละน้องที่เฮาสองคนสู้มานำกัน ไอ้ก็ยัง ยืนยันที่หาเจ้านั้น ลมหายใจ
น้องก็คือกันสิฮักแต่อายบ่ยอมมีภัย
สวัสดีครับ น้องอาร์มนะครับน้องอาร์มน้อยโรจนันท์ครับ
ตั้งแต่มือพ่อจนฮอดมือตายสัญญาจากใจ
อันนี้นางเอกของเราครับ
สิมี อายผู้เดียว
สุดยอดมวนนี่เลย
ไปนาตาลีเสียงบอลลูน อยากถามหัวใจว่าเจ้าเมื่อยบ่ที่อยู่นำกัน ปัญหาเข้ามาร้อยพัน ยันเจ้าไว้วัน คันเดเด ลา
แค่เห็นหน้าคนดี น้องก็เศร้าเมื่อยบ่แพ้ เรื่องใดบ่เคยอยากดอกปัญหาน้อยใหญ่สิสู้ลุยไป ให้พ้นพ้น
ก็โดนแล้วเนาะที่เฮาสองคนโต
เจอกันแน่นอนครับพี่น้องครับเบอร์แรกนี่บันแดงนะครับ
มานำกัน อ้ายก็ยัง
อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
ยืนยัน เสียหาเจ้านั้นจากลมหายใจ
น้องก็คือกันสิฮักแต่อายบ่ยอมมีไผ ตั้งแต่มือพ่อจนฮอดมือตายสัญญาจากใจสิมีอายผู้เดียว
อายก็คือกันที่หาแต่เจ้าบ่ยอมมีไผ ตั้งแต่มือพอจนฮอดมือตายสัญญาจากใจที่มีเจ้า ผู้เดียว
น้องอาร์มน้อยนะครับ ศิลปินรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้ พบเจอกันแน่นอนนะครับความมันบนเวที
ขอบคุณพี่น้ำอ้อยครับ
น้องอาร์มนะครับเจอกันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปทักทายอาจารย์นักดนตรีนะครับ พร้อมแล้วนะครับพี่น้อง นะครับ
ครับ
น้องวาปีปทุมพี่น้องบ้านแดงนะครับเสียงอาจารย์นักดนตรีงามอีหลีครับปีนี้
ครับ รับแบบนี้ครับ หัวเพลงศาสตร์แล้วก็เพลง
ครับ พี่นุ้ยนะครับพี่นุ้ย ฟังอาจารย์นักดนตรีเฮ้านะครับ
ครับ พี่ซี่ครับพี่ซี่
อาจารย์ชาตินะครับมือกลอง มาเด้อพี่น้องนะครับมาให้กำลังแห่งใจทีมงานเสียงอีสานนะครับบันแดง อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ
หัวจันบุญลงอะไร หัวแดง
อยู่ในช่วงของการซาวเช็คซาวเสียงนะครับ
ขอเพลงศาสตร์ครับผม
นะครับทีมงานฟังเครื่องเป่า อาจารย์เสียงนะครับ
หัวที่ลงเหนือที่
นะครับ
หัวแดง
ฟังเครื่องเป่านะครับอาจารย์เสียงนะครับเสียงงามอีหลีเนาะ ได้เสียงงามอีหลีนี่มือมีก็อยากได้ได้อบ้านี่ <laughs> <laughs> เออหนาวพอดีมื้อนี้ สารคามน้ำบ่ต้องเดี๋ยวท้องเสียครับ น้ำบ่ต้องอีหลีครับมื้อนี้สารคามเพราะว่าอากาศมันเย็นนะครับ มาเด้อครับบรรยากาศเหมาะแก่การฟังลำเป็นอย่างยิ่งนะครับ บรรยากาศดีครับอากาศเย็นๆนะครับพี่น้องครับ พี่น้องสารคามพี่น้องบ้านไกลเลื่อนเคียงครับพี่น้องทางอำเภอว่าปีปทุมนะครับ บ้านแดงครับพี่น้องครับมื้อนี้เข้ามาในบ้านแดงครับเป็นวัดนะครับ ไม่ได้ติดถนนนะครับไม่ได้ติดถนนคือจังรอบที่ผ่านมาครับเล่นอยู่ในวัดครับมื้อนี้ นี่นะครับสำหรับใครที่ อยากจะติดต่อสอบถาม นะครับ เรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ป้าเหมือนนี่คือไหลยาวนานแต่ผม บ่แม่นสมมาภาคควรหรือบ่พี่น้อง นี่ครับ บ่แม่นสมมาภาคควรหรือบ่ เดี๋ยวหาเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมาอ่านคอมเมนต์กันนะครับพี่น้องครับเพราะว่ามันบ่เห็นคอมเมนต์นะ พี่น้องเมนต์ว่าจังใดแน่
เดินหน้าสู้ทน ถนนชีวิตหมอลำยากรากำ รำแดดรำฝนไม่เกี่ยง ไม่กลัวแค่ไหน เมื่อสวรรค์เครื่องมนต์ลำเลียง ผู้ชายขายเสียง
รักเสียงอีสานมีความสุขทุกอย่าง
แค่เพียงเล่นกินลำกิน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากไปเรื่อยบอสได้เลยครับ
เดินเดินหกหิน โอยบินเส้นชัยข้างหน้า ข้างหน้า วอนฟ้าแผ่เพลงปราณี จะไม่กำลังถ้าชีวิตยังบ่ได้ดี
กำลัง เช่าเซ็กนะครับ sound check นะครับ
ฝากคนคนนี้
ในส่วนของน้องอาร์มน้อยโรจนันท์นะครับศิลปินรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้ครับพี่น้องครับ
ในนามอามน้อยโรจนัน เอามาเนี่ย เอาไม่ก็ได้ ครับเอามาเนี่ยเอาไม่อะไรเนี่ย
อาจารย์โป่งนะครับ อาจารย์โป่งแซกหวาน
เออให้มันจะโป่งก็ได้ไม่ต้องไปลืม
ผมมักเสื้อ ชุดนี้เลยครับงามครับ เสื้อสวยมากนะครับ บอดแปลงเข้าเลือกมาให้กับอาจารย์นักดนตรี ได้ใส่เป็นทีมกันสำหรับฤดูกาลนี้นะครับ นี่ฮะ ศิลปินรับเชิญอีกหนึ่งท่าน เชิญบนคานไฟครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องย่างลงไป หน้าเวทีนะครับ วงตัดให้บอบอใช่แล้วนะครับวงตัดให้ครับทำขายแน่พะนะ <laughs> อยากได้ดีครับมันง่ามที่ผมกำมักอยู่ นะครับวงตัดให้สำหรับอาจารย์นักดนตรีนะครับ นะฮะ ตัดให้อย่างสวยงามเลย <laughs> นะครับ ทำขายแน่ แม่นบอกครับพี่น้องให้ทำขายบอก นะครับพี่น้องเพิ่นก็มานั่งถ่าแล้วนะครับ หลายๆคนเพิ่นก็มาปูสาดถ่าจักน้อยก็ได้ มาลึงตึงตั้งกันนะครับพี่น้อง อากาศดีนะครับวันนี้มาได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับที่บ้านแดงนะครับ อำเภอ วาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม นักดนตรีเป็นระเบียบมากโอ้เป็นเสียงอีสาน <laughs> วันนี้แต่งตัวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับสำหรับอาจารย์นักดนตรีนะครับพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันหนาวเนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับก็เลยต้องใส่เสื้อแขนยาว นะครับแล้วก็เสื้อก็สวยมากนะครับ สำหรับผมนะครับผมว่าเสื้องามดีนะฮะ บอดแต่งเป็นเลือกมาให้ กับทีมงานนักดนตรีนะครับ มะลึงติ้งตั้งแปลว่าอะไรครับบอสเอ็มเป็นคนภาคกลางมะลึงติ้งตั้งก็คือ ตึงตึงโป๊ะตึงตึง <laughs> ไปสัมภาษณ์เขาหน่อยบอสคน ดูถามเรื่องเวที
เดินหน้าสู้ทน
คนต้องล้นวิกแน่ๆครับบอสขอบคุณมากครับแม่ลำนำขอบคุณมากครับ
ถนน ชีวิตหมอลำยากตรากตำรักแท้กับคนไม
นี่น้องอาร์มน้อยนะครับกำลัง เช็ค่เสียงเช็ค sound อยู่นะครับพี่น้อง
จริง เจ็บปวดแค่ไหน เมื่อคน เมื่อคนลำเดียว ผู้ชายข้างเคียงแค่เพียงเก่งเป็นลำ คนเดินผมดิน โอยดินเป็นใจข้าง วอนฟ้า แต่งเพลงสาย
มื้อนี้ไม่มีแคทวอล์ก
ที่พอกำลัง
อ๋อใช่นะครับวันนี้ไม่มีแคทวอล์กนะครับเพราะว่าจะได้เหลือ
หาที่ ยังบ่ได้
พื้นที่ นะครับ ต้อนรับพี่น้องเฮานะครับเพราะว่าคาดว่าพี่น้องเฮาจะมาให้การ
ผู้ชายคน นี้ ในนามอาโปโล
สนับสนุนทีมงานเสียงอีสานนะครับ หลายนะครับพี่น้องครับกันเลยได้ตัดตรงแคทวอล์กออกนะครับ พี่น้องจะได้นั่งหลายๆนะครับพี่น้องครับ
ลังสี นิวยอ
ขอให้
ร์ก
เฮงๆหมันๆด้วยครับเสียงอีสานทุกงานทุกเจ้าภาพขอบคุณครับน้องนนท์อนันตชัย
ก็เมื่อรอ พนมกอ ย
โคศกน้อยบอกมาแล้วบอกครับปีนี้น้องท็อปนะครับขออนุญาตลานะครับในฤดูกาลนี้
เจ้าขม ใจไปทั้งสอง เราทุกตัว
นะครับ
เจ้า บ่วังเรา ให้ซอยสู
บ่าวอีสานใต้คนบุรีรัมย์ให้กำลังใจในกลุ่มปิดนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
้ สีสุโธ ก่อ
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง
ข้า ให้วนมาเวียนมา
ไฟงามบ่ครับ
เยี่ยมโบราณ
วันนี้ลำโพงลงได้เต็มนะครับ <laughs> มื้อนี้ลำโพงเขาลงได้เต็มเด้อพี่น้อง บ่ต้องห่วงในเรื่องระบบเสียงครับจัดหนักจัดเต็มอย่างแท้แน่นอนนะครับ พี่น้องครับตอนนี้ทาง เพจนะครับก็จะได้ทดลอง ไลฟ์นะครับ จะได้ทดลองไลฟ์ให้พี่น้องได้ชมนะครับผ่านเพจหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร ก็ฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพจหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรน้ำแน่กันแล้วกันครับพี่น้องครับ ครับ สักครู่นะครับก็จะได้ ไลฟ์นะครับผ่านเพจให้ได้ชมกันนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศเบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังหน้าเวที <laughs> นะครับอย่าลืมซื้อบัตรเข้ากลุ่มครับพี่น้องนะครับ129 บาทนะครับรับชมได้2วัน นะครับที่เพจวงเจริญเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับตามลิงก์ที่ได้ปักหมุดไว้นะครับ เอาละครับพี่น้องครับ พอหอมปากหอมคอกันเนาะนะครับ ไลฟ์ให้เบิ่งวันละนิดนะครับ ไลฟ์ดูหลายพี่น้องก็สิเบื่อผมนะ <laughs> ไลฟ์โดนหลายพี่น้องก็สิบ่เบื่อกันบ่เนาะนะครับ อีกสักครู่ไปติดตามรับชมนะครับ ที่เพจหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรนะครับ สิไลฟ์ทดสอบระบบให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ สำหรับเพจแป้งเสียงอีสานอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe นะครับ กดติดดาวนำแน่กันแล้วกัน จะได้บ่พลาดความเคลื่อนไหวนะครับ ว่าจะเป็นการแสดงต่างๆ คลิปวิดีโอนะครับ หรือว่าจะเป็นการอัปเดตคิวงานสถานที่ทำการแสดงนะครับ ที่เพจแป้งเสียงอีสานนะครับ พี่น้องครับ ฝากไว้นำแน่กันแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าช่วงนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ